ขอกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพ ขอกราบนมัสการอุปัชฌาย์ อาจารย์พันเตทุกรูปครับ ขอเจริญธรรมพวกเราชาวสีมาทุกๆคนเนาะ แหมวันนี้ก็โอกาสดี <laughs> ความจริงก็เป็นคนพูดไม่เก่งเนาะไม่ไม่ไม่ค่อยได้พูด ถ้างานข้างนอกก็พอจะถนัดอยู่ แต่งานพูดรู้สึกก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> เพราะเราไม่ได้ฝึกไงไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสก็ไม่ได้เป็นคนช่างพูดไง คนทำแต่งาน ก็เลย ยากหน่อยหนึ่งก็ต้องฝึกเนาะของอะไรไม่เป็นก็ต้องฝึก ถ้ายิ่งไม่ฝึกก็ยิ่งไม่ได้เลย ไม่ว่าอะไรหมดอะไม่ว่างานทางโลกหรือทางธรรม ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเป็นอะไรได้ ฉะนั้น ต้องฝึกต้องพยายามใส่ใจแล้วก็ศึกษา อันนี้ก็เป็น แนวคิดเนาะแนวคิด อาตมาก็ ชื่อสมณะคนองสุปาจาโลเนาะ เพิ่งเลื่อนฐานะจากพระผ้าเหลืองได้ประมาณปีกว่าๆตอนอายุเจ็ดสิบ <laughs> ก็ที่แรกว่าเออเขาจะรับไหมเนาะเราอายุเยอะแล้วเนี่ย แหมไม่มันไม่มีนะน้อยน้อยน้อยมากเลยอายุเจ็ดสิบรู้สึกจะมีองค์องค์ที่สองสำหรับอาตมา ก็ พันเตก็บอกลองดูลองดูลองสมัครดู อาตมาก็ลองสมัครดู ก็อยู่ก็อโศกมา แปดปี ก่อนจะสมัครนะเจ็ดแปดปี ก็เคยเห็นว่าชีวิตนี้ก็คงไม่ไปไหนแล้วเนาะ ไปก็คงไม่รอดเท่าไหร่แล้วละอายุหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย <laughs> ก็เข้ามาหาพวกเรานะเข้ามาหาพวกเราสมัคร ดูตัวอยู่สองปี เขาก็ดูแล้วก็สุขภาพยังได้อยู่ ความคิดความอ่านก็ไม่ไม่ตรงเกินไป พอจะมีสัมมาทิฏฐิอยู่บ้าง น่าจะอยู่ด้วยกันได้มั้ง เขาก็เลย ยอมรับ เปลี่ยนฐานะเมื่อวันที่ สิบเก้าจำไม่ผิดนะสิบเก้าสิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้ปีกว่าๆก็ถือว่าเป็นน้องใหม่คนสุดท้อง ตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นมาเลย ยังไม่มีใครขึ้นมาแทนมีสมณเณรอยู่สองรูป อยู่บ้านลาดรูปหนึ่งสันติรูปหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลื่อน ยังไม่รู้มารออะไรก็เลย ต้องรอไปก่อน ก็เลยมาเป็นชาวอโศกเนาะโดยสมบูรณ์ ก็ ประทับใจนะอยู่กับพวกเราไปทุกที่ก็ เออมันรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยมันมันเหมือนเหมือนกันแนวคิดแนวอยู่แนวกินก็ เหมือนกันหมดไม่ต่างกัน อยู่ไหนก็เหมือนบ้านใจคิดอย่างนั้นนะ อาอาตมาไปงาน มหาปวารณาเนาะก็ ที่ปฐม ก็เลยเสร็จงานแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านที่นครสวรรค์ ไปเยี่ยมบ้านนครสวรรค์ก็ได้สักประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็เลยเออยังเดี๋ยวยังไม่กลับบ้านลาดแล้ว เดี๋ยวลองไปลองมาศึกษาอ่าที่สีมาก่อนเนาะก็เคยมาครั้งหนึ่งเรื่องก่อนนี้ก็มาอยู่สองสามวัน อาตมาก็รู้สึกดีนะมาสีมาเนี่ยรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะใจอ่ะ คือที่แรกว่าจะมาอยู่สักสองวันหรือสองวันเอ๊ะอยู่สักอาทิตย์หนึ่งดีมั้ง <laughs> อยู่สักอาทิตย์หนึ่งเออก็อยู่ได้นะใจก็อยู่สบายๆไม่มีอะไรที่มัน กังวลหรือว่าวิตกกังวลอะไรก็เหมือนพี่เหมือนน้องเพราะก็เจอหน้ากันสมณะก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วก็ไปงานแต่ละครั้งก็เจอกัน ก็เลยมาอยู่ก็ตั้งใจว่าจะกลับ อาวันพุธ พุธหน้าเนี่ย หลังฉัน ก็มาเช้านี้ทาง บ้านลาดโทรมาว่า มีรถไปกรุงเทพ เขาจะกลับวันไหนไม่รู้เขาจะติดต่อให้ ว่าถ้ากลับตรงกับวันที่เราจะกลับก็จะให้เขามาแวะรับ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาบอกว่าจะ ได้หรือไม่ได้ แต่จริงๆก็ไปรถไฟสะดวกนะมาก็เป็นภาระเขาต้องแวะไปแวะมาแวะมาก็เสียเวลา ที่จริงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ตั้งใจกับรถไฟอยู่แล้วมันสะดวกกว่า มันก็ไม่ไกลอะไรนี่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะ บริการให้เรา <coughs> เมื่อวานก็ไปเกี่ยวข้าวกันเนาะเมื่อวานมีใครไปมั่งเนี่ย หลายคนนะสองคนสามคน วันนี้รู้สึกไปมาเช้าสวนกันมีไม่กี่คน <laughs> สองสามคนนั่งรถไป ฮะอ๋อมีค้างด้วยเออเออมีค้างอยู่ เออ โอ้ข้าวมันกรอบนะโยมเนาะ ข้าวมันแดงหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะน่าสงสารมันทำไง กลัวมันจะร่วงซะก่อนเกี่ยว รถก็แม้รถก็เกี่ยวไม่ได้อย่างใจอย่างว่าแหละรถรถพวกนี้เขาใช้ในรถนาญี่ปุ่นข้าวสั้นๆตรงๆมันถึงจะเกี่ยวได้ไปเจอยาวๆมันมันมันไม่คลายฟางฟางมันเข้าไปพันข้างใน มันยาวมากเลยโอ้ยยาว ถ้าวัดจริงๆมันท่วมหัวด้วยนะดูแล้วต้นมันอะ ตัดคือขนาดยกยกยกตัวตัดขึ้นสุดนั้นมันยังยาวเลยรถมันเล็กอะ <laughs> รถมันเตี้ยไม่ใช่รถอย่างรถบ้านเรา แล้วมันข้าวล้มก็เกี่ยวไม่ได้มันไม่มีหนวด ไม่มีหนวดคุยขึ้นมาหาฟัน รถบ้านเรามันจะมีหนวด หนวดยาวๆคนที่ สังเกตดูมันจะมีหนวดคุยลวงขึ้นมาใส่ฟันมันตัดนี่ไม่มี มันเหมือนปัตตาเลี่ยนเราอะ พอมันล้มมันก็ไม่มีอะไรคุยหรอกมันก็เหยียบไปเฉยๆ จากนั้นมันตัดมันเกี่ยวได้แต่ข้าวตั้ง แล้วก็เป็นข้าว เล็กๆข้าวไม่หนา ไปเจอข้าวหนาๆมันก็ไปไม่ไหวมันก็ติด ที่มันเสียนะสายพานขาดเพราะว่ามันติดติดแล้วคนไม่รู้ ไม่รู้ก็ปล่อยมันฟรีฟรีจนสายพานไหม้ นี่ก็เป็น เป็นอ่าเป็นความไม่รู้นั่นแหละคือ อาจจะไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยถนัดกับเรื่องรถเท่าไหร่ไม่ไม่ได้เป็นมืออาชีพอ่ะมันบางทีไม่สังเกตไม่รู้หรอกพวกนี้ถ้ามันผิดสังเกตปุ๊บเครื่องมันจะหนัก ถ้ามันหนักปุ๊บเราก็ต้องระวังเอ๊ะต้องหยุดก่อนเป็นไร นี่มันมันไม่หยุดมันก็เลยสายพานขาด เอาไปใส่เมื่อวานก็เกี่ยวได้อยู่นะ พอพอเกี่ยวได้อยู่ แต่ต้องเป็นข้าวตั้งเท่านั้นข้าวล้มนี่เกี่ยวไม่ได้ดูแล้ว มีปัญหา ก็เลยเออ แล้วก็ต้องต้องคอยดึงฟางด้านหลังออกตลอดเลยอาตมาก็เดินตามเนาะโอ้พอเย็นมันเมื่อยขา <laughs> ต้องเดินตามรถตลอดทุกรอบอะ <laughs> รถเกี่ยวเราก็ต้องเดินตามเอ๊ะมันต้องใช้คนสองคนเลยรถธรรมดาก็ใช้แค่คนขับคนเดียวเอ๊ะนี่ต้องคนเดินตามอีกคนนึงไม่ไหวแต่มั่งถ้าแบบเนี้ย <laughs> ต้องคืนเจ้าของเพื่อใช้ไม่ได้แล้ว เอามาซ่อมก็เสียเวลา ถ้าต้องต้องซื้อใหม่ก็เมื่อวานคุยกับพันเตเอ๊ะซื้อใหม่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆมันก็จะมีระบบเหมือนเหมือนเข้ากับพื้นที่ประเทศไทยเรามันก็จะมีเกี่ยวข้าวล้มได้ข้าวตั้งได้ เอออย่างนั้นละดีแต่ก็ไม่คุ้มหรอกนาเล็กๆซื้อมาคันหนึ่งสี่ห้าแสนก็ไม่คุ้ม จ้างเขาดีกว่า ไม่ต้องไปดูแลรักษาเพราะพวกนี้มันเสียง่ายเพราะว่ามันระบบมันซับซ้อนซับซ้อนเยอะ ระบบไฟฟ้าด้วยยิ่งหนักเลยยิ่งคนไม่เป็นแล้วเลิกใช้เลย ไม่ต้องเอามาให้ปวดหัวเลยจ้างเขา ไล่แล้วเท่าไหร่ตอนนี้ไล่หนึ่งราคาประมาณเท่าไหร่เกี่ยวข้าว ห้าหกร้อยมั้งเนาะประมาณถึงไหม รถเกี่ยวอาตมาก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้เกี่ยวข้าวมานานนะ จะนาระดับนี้จ้างเขาดีกว่า สบายใจกว่าไม่ต้องเป็นภาระ หนักสมอง เอออันนี้ก็เป็นการทำนาเนาะ การทำนา ช่วงนี้ อากาศเย็น ต้องต้องห่มผ้าสามผืน โอ้หนาวก็ยังไม่ยังไม่ค่อยหายหนาวดีนะสามผืนก็ยังก็นอนได้แหละ ถ้าสองผืนนี่เย็นนอนนอนไม่ค่อยหลับแหละ ต้องสามผืน ก็เลยว่าระวังผู้สูงอายุเนาะ เดี๋ยว นอนไปนอนไป ถ้าไม่ห่มผ้าเดี๋ยวจะแข็ง ลุกไม่ได้อีก <laughs> ต้องระวังสุขภาพช่วงนี้ เออก็เราก็ พวกเราก็ยิ่งหายากอยู่เนาะพวกเราชาวอโศกก็ มันก็แปลกนะอาตมาก็นึกคนเดียวว่าเอ๊ะ ทำไมอะ วัดเนี่ยอะไรก็ดีหมด อะไรก็สมบูรณ์หมดทำไมคนไม่ชอบมา ไม่ว่าที่ไหน ไม่มีคนครอบเข้า นึกถึงอ่าใน ในคุกหรือในกรงขังอะ ทำไมคนมันถึงแน่นที่นอนก็ยังไม่มี ทั้งทั้งที่ไปก็ลำบากนะ ว่า กว่าจะไปก็ต้องไปทำชั่วทำผิด ถึงจะเข้าไปอยู่ได้ แล้วเข้าไปก็อดอดอยากอยาก ที่วัดเราเนี่ยทำไมทุกที่ คนไม่ค่อยมา นี่หมายถึงอะไรโยม มันหมายถึงอะไร หมายถึงจิตใจคนไม่พัฒนาเนาะ คนไม่พัฒนาจิตใจไม่พัฒนา ไม่สนใจความดี ไม่สนใจไม่สนใจ อ่า ธรรมะ <coughs> ไปกับโลกี อ่าสนุกเพลิน ผลสุดท้ายก็ หมดอนาคต เข้าไปอยู่ในคุกตาราง ติด ยาติดเหล้า ติดการพนันหมดเนื้อหมดตัว เออเนี่ยใจมนุษย์ที่ไม่พัฒนาก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ พวกเรานี่ก็เหมือนกัน ถือว่าโชคดีเนาะมาเจอ อ่าชาวอโศก ของพ่อครูเราที่ได้ นำชีวิตมาเดินทางนี้ แต่กิเลสมันก็ยังไม่หมดนะโยมรู้แล้วมันก็ยังไม่ใช่ว่าจะง่ายนะธรรมะเนี่ย มันไม่ง่ายหรอก บางทีก็ได้แต่ตัวรู้ไง ตัวปฏิบัติตัวธรรมมันก็ยัง ยังไม่ได้เท่าไหร่ แต่มันก็ยังดีอ่ะยังดีก็ไม่มาเลย ก็ยังเป็นการเรียนรู้ อ่า ต่อยอดวันข้างหน้า ก็อยู่อย่างนี้แหละทำไปปฏิบัติไป เพราะมันก็ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาธรรมะนี่มันจะให้ รู้แล้วทำปุ๊บปั๊บมันไม่ได้หรอกต้องใช้เวลา ให้จิตใจเราอ่อนลงอ่อนโยนลง ไปเรื่อยๆฟังเรื่อยๆเหมือนมีอยู่บทหนึ่งอ่ะ คือคนจะบรรลุธรรมมันมีอยู่ห้าอย่างเนาะห้าประการ หนึ่งหลุดพ้นด้วยการฟังธรรม ฟังธรรมนี่ก็ทำให้หลุดพ้นได้บรรลุความ พ้นความทุกข์ได้ สองบรรลุด้วยการแสดงธรรม การแสดงธรรมนี้ก็ทำให้บรรลุได้ เพราะหนึ่งมันต้องปรุงแต่ธรรมะ จิตใจมันไม่ได้ไปวอกแวกไปที่อื่น มันทำให้จิตใจเนี่ยเราพัฒนาไปเรื่อยๆการแสดงธรรม หรือการฟังธรรมนี่ทำให้บรรลุธรรมได้ข้อที่สามก็ บรรลุด้วยการท่องทบทวนธรรม คือแต่ละวันแต่ละคืน ตื่นมาก็ต้อง ทบทวนหัวข้อธรรมที่เราประทับใจหรือเราได้ฟังมาก็ทบทวน ทำให้จิตใจเราจะอยู่ในธรรม ข้อที่สี่ก็ตรึกตรองใคร่ควรธรรม ทีนี้ก็ ต้องตรึกตรองบ่อยๆ อย่าปล่อยจิตให้ไปกับ อะไรกิเลสตัณหาต่างๆความอยากอะไรต่างๆก็พยายามท่องทบทวนธรรม ข้อที่ห้า อะไรอ่ะ
หลุดพ้นด้วยการตั้งจิต
อ่า
ในนิมิต
เอ่อตั้งจิตในนิมิต อ่าก็จำได้แค่นี้เนาะ ท้ายๆก็รู้สึกว่านี่แหละเพราะหนึ่งไม่ค่อยทบทวนธรรมมันเลยก็จำไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนเราจะไม่ค่อยทบทวนธรรมและยิ่งสมัยนี้นะ ยากเลย เรื่องหนึ่งเรื่องโทรศัพท์ อาตมาสังเกต อ่าตอนมีโทรศัพท์มันไม่ค่อยดูหนังสือหรอกมันจะดูแต่ข่าว <laughs> มันจะดูแต่ข่าวดูสารพัดแหละ <laughs> ดูไปทั่วคนเราส่วนใหญ่ก็จะดูไปทั่วเลยแหละ แต่ว่าจะดูแต่ข่าวเป็นเป็นหลักอาตมาเนี่ย ถ้าหลังจากที่ เลื่อนฐานะเป็นสมณะนี่ ห้ามใช้โทรศัพท์ช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง โอ้รู้สึกมันมันมันดีขึ้นนะ ทำให้เราดูหนังสือ ทำให้เรามาท่องทบทวนธรรม ทำให้มาจิตอยู่ในกับพวกนี้ถ้างั้นมันจะไม่อยู่โยมเหมือนกันอาจจะว่าไม่ต่างกันแล้วนะญาติโยมกับอะไรพอๆกันแหละแล้วมันยิ่งเด็กด้วยนะวันนั้นที่เข้า เช็คสินก็คุยกันถึงเรื่องโทรศัพท์กับเด็ก ต่อไปนะใครมีลูกหลานนะ จะเลี้ยงยากมากเลยถ้าห้ามโทรศัพท์ไม่ได้นี่นะ เรียกว่า คุมมันยากกันแล้วกันโทรศัพท์เนี่ย เพราะว่าหนึ่ง มันมันจะไปอยู่กับโทรศัพท์ตลอด ถ้ามันตื่นมามันจะอยู่กับโทรศัพท์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ได้เด็กๆเนี่ย และบางพ่อแม่บางคนก็ อ่ะรำคาญ ให้ลูกเล่นโทรศัพท์ไปจะเล่นเท่าไรก็ช่าง จริงๆอ่ะทำให้เด็กเสียคน ทำให้สมองเสื่อม และพวกนี้โตไปจะคิดทำงานไม่เป็นคิดอะไรไม่ได้ มันจะอยู่กับโทรศัพท์ ตลอด และโทรศัพท์มันก็เป็นผีร้ายตัวหนึ่ง เป็นผีร้ายตัวหนึ่งแล้วตัวร้ายมากมากโดยซ้ำเหอะยิ่งกว่าอะไรหมดนะในสังคมยุคนี้ เด็กนี่สังเกตดูเด็กรุ่นใหม่ๆนี่จะไม่ทำงานละ จะไม่ทำงาน แล้วก็ จะเอาแต่ใจ เลี้ยงยาก นู่นแหละต้องเลี้ยงเขากระทั่ง เป็นหนุ่มเป็นสาวแหละ ก็หากินไม่เป็นอ่ะ ส่วนใหญ่ส่วนมาก แต่คนที่เขามีการศึกษาดีๆเขาก็มีวิธีป้องกันเขาเหมือนกัน พยายามให้ลูกเล่นเป็นเวลา ให้ลูกเป็นเวลาบังคับ แล้วพวกนี้ถ้าติดบ้างมากเขานะ มันจะทำลาย ทำลายพ่อแม่โดยซ้ำติดมากๆเข้าเพราะว่า เหมือนกำลังเล่นอะไรเพลินๆเนี่ยเราไปดึงออกเนี่ยโอ้โหมันแค้นมากเลยล่ะ เนี่ยต้องระวังเลยเรื่องใครมีลูกมีหลานนะเรื่องโทรศัพท์นี่ บางประเทศ บางประเทศนี่ก็ จะ กำลังจะออกกฎหมาย ไม่ให้เด็กต่ำกว่าสิบห้าปีมีโทรศัพท์ เขาจะออกกฎหมายแล้ว อย่างนั้นประเทศชาติแย่ ถ้าคุมคุมไม่ได้นะต่อไปเนี่ย รุ่นเราที่ตายหมดแล้วนี่จะไม่มีคนทำงานแล้ว มีแต่คนอ่า อยู่กับโทรศัพท์แล้วก็อยู่กับสิ่งลอยๆไม่มีของจริงอะพวกนี้มันเป็นอะไรเขาเรียก เอ ไอ อะไรต่ออะไรเนี่ยมันมากมายก่ายกอง และหลอกคนได้ง่าย หลอกคนได้เยอะ คนอยู่ด้วยความหลอกลวง นี่ที่ว่าไปบ่อนคาสิโนที่เขมรเนี่ยนี่แหละก็ดูพวกนี้แหละ หลอกเขาว่าไปทำงานเดือนละสี่ห้าหมื่น เดือนละหลายๆหมื่น ก็เด็กวัยรุ่นมันไม่มีเงินน่ะพอได้ยินข่าวปุ๊บ มันก็จะไปเลย โดยที่ไม่มีความตึกตองอะไรหรอกเพราะว่าเขาไม่มีภูมิพวกนี้อยู่แล้ว ประเทศไทยนี่ก็ไปตายก็ไม่ใช่น้อยที่เขมรทุกประเทศเลย ประเทศจีน ทุกทุกทุกประเทศหลายประเทศพม่าลาวอะไรเนี่ยถูกหลอกหมด เพราะคนมันไม่มีเงินใช้เพราะมันทำงานไม่เป็น ปลูกอยู่ปลูกกินก็ไม่เป็นไม่ศึกษาเช้ามาก็ดูโทรศัพท์ จนมืด จนนอนหลับตื่นมาก็คว้าโทรศัพท์ มันจะไปทำอะไรเป็นโยม ไม่มีทางเลย งานเนี่ยมันต้องฝึก มันต้องใส่ใจไม่ว่างานอะไรหมดอ่ะมันต้องฝึกมันต้อง ใส่ใจทำมันถึงจะเป็น อาตมาก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งนะชีวิตเกิดมายากจน พอดีมันมันมีมันมีสาย เลือดที่ว่าเราจะต้องศึกษาเพราะเราไม่มีความรู้ไงโยมอาตมานี่เป็นคนจน ลูก คือคนจน จนมากด้วยฮะไม่ใช่จนธรรมดา ไม่มีไม่มีที่ทำกิน อืมบ้านนี่รู้สึกว่า มีอยู่ตอนหลังก็ขาย เพราะความยากจนสมัยก่อน ก็ เอ๊ะทำยังไงชีวิตเราจะอยู่ยังไงนะเนี่ยมันไม่มีอาชีพและความรู้ก็ไม่มี ก็ไม่รู้มันนึกยังไงโยมอาตมาก็ ก็มีงานนี่แหละที่จะช่วยเราได้ที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้ ก็มาสนใจเอ๊ะงานอะไรอ่ะ ตอนนั้นเอ๊ะใจเราก็มองตัวเองว่าเอ๊ะงานอะไรที่เราจะทำที่เราจะพอไปได้ตอนนั้นก็ไม่เป็นไรเราอายุสิบห้าสิบหก ไม่เป็นไร ก็มาหาเรื่องช่าง เออ เป็นช่างดีไหม ช่างอะไรก็ได้ ช่างไม้ก็ได้ช่างปูนก็ได้ นั่นแหละมันมีอะไรที่มาทำให้ดลบันดาลให้จิตเราไปช่องนี้ ก็เลย มีงานก่อสร้างที่ไหนก็ไปสมัครงานทั้งๆก็ไม่เป็นหรอก ไม่เป็นหรอก ไปสมัครงาน ขั้นแรกก็ได้งานช่างไม้ตีตะปูก็ยังไม่เป็นเลยไปเป็นกรรมกรก่อน ไปเป็นกรรมกรก็อยู่หลายปีอยู่ ต่อมาก็มีความชำนาญก็เลื่อนเป็นช่าง ค่าแรงก็แพงขึ้น เหนื่อยโยมสายช่างนี่เหนื่อยมาก ใครไม่เคยเป็นก็ไม่รู้เนาะเหนื่อยมาก แล้วช่างปูนตอนหลังก็มาหัดช่างปูนเออ ช่างปูนเงินเดือนดีกว่าเนาะ อะสมัครช่างปูนดีกว่าไม่เป็นหรอก <laughs> ตอนนี้ยังไม่เป็นหรอก ก็เหมือนโกหกเขาอะไปสมัครช่างปูน ทำไม่เป็นนะ อ้าวไม่เป็นไม่เป็นไรก็ให้เป็นกรรมกรก่อน อ่าเป็นกรรมกรหิ้วปูนก่อน ไปผสมปูนก่อน ค่าแรงก็สูงกว่ากรรมกรน้อยหนึ่งฐานะเป็นช่าง <laughs> ทั้งทั้งความรู้ไม่มีหรอก อ่าเขาเขาให้เกียรติว่าเป็นช่างปูนนะให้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 เงินเดือน อ่าแพงกว่ากรรมกรหน่อยหนึ่งแต่ก็ต่ำกว่าช่าง นั่นแหละก็ไปเรียนรู้พวกนี้โยม ไปเรียนรู้พวกช่าง เออมันไม่รู้สิ่งโดนบันดาลใจอย่างไงให้ให้คิดไปอย่างนั้นได้เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันตอนมานึกนึกย้อนไปก็เอ๊ะ มันมีอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ ก็ได้อาชีพนั่นแหละเลี้ยงตัวเลี้ยงชีวิตมาโยม ต่อมาก็ ทำบ่อยเข้ามาเกิดความชำนาญเนาะไม่ว่าไม้ว่าปูนก็เกิดความชำนาญ ทำหลายปีหลายปีเข้าสิบปียี่สิบปี ต่อมาก็ เป็นผู้รับได้เป็นผู้รับเหมา โดยที่หนังสือก็ไม่ได้เรียน <laughs> เรื่องแบบไม่ต้องไปพูดถึง <laughs> ไม่ไม่รู้เรื่องหนังสือก็ไม่รู้เรื่องเพราะอาตมาเรียนชั้นป หนึ่ง เรียนป หนึ่งเรียนป หนึ่งจบ ที่ทำไมเรียนแค่ป หนึ่ง คือฐานะยากจน เรียนข้อป หนึ่งครอบครัวก็ต้องย้ายไปย้ายย้าย ย้ายพื้นที่ไปทำกินที่อื่น ตอนนั้นพ่อแม่ก็เสียแล้วเนาะพ่อแม่เสียอาตมาอายุประมาณห้าขวบ ก็ไปกับพี่พี่พี่ไปรับจ้างตรงไหนก็ต้องไปกับพี่ หนังสือก็ไม่ได้เรียน เออนี่แหละย้อนไปนิดนึงว่าหนังสือไม่ได้เรียนว่า ทำไมเราเป็นผู้ผู้ผู้รับเหมาได้ หนึ่งความชำนาญที่เราทำมาหลายปีต่อหลายปีเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ย ทำให้เรารู้หมดถึงหนังสือเราไม่รู้แต่งานเรารู้หมด จะเป็นงานไม้งานปูนเนี่ย ที่คนเรียนมาอย่างทีสู้เราไม่ได้ เขาเขาได้แต่รู้แต่เขาทำไม่เป็น อาตมานี่ไม่รู้แต่อาตมาทำเป็น เนี่ยความความที่เรา ฝึกฝนหรือ พูดถึงงานเนี่ยเราจะต้องฝึกฝน พูดถึงเด็กเดี๋ยวนี้มันถึงต่อไปมันจะทำกินไม่เป็นเพราะมันไม่เคยฝึกไม่เคยเรียนรู้ ต่อไปลำบากพี่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่จะต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตเขาทำกินไม่เป็น เขาไม่มีอาชีพ มีที่ก็ปลูกอยู่ปลูกกินไม่เป็นต้องขายที่ นี่อาตมาเห็นมาแล้วข้างบ้านอาตมาแม้ตัวใกล้ๆอาตมาก็เป็นแล้วทำกินไม่เป็นแล้วก็ต้องขายที่พ่อแม่ยกให้ก็ต้องขายที่ขายทางอาตมาก็ยังเพิ่งมาปีเดียวก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ในข้อข้อธรรมต่างๆหนึ่งมันก็ไม่ค่อยมีสติอาตมาก็ไม่ค่อยยังไม่มีสติเต็มเท่าไหร่ก็ยัง ยังบกบกพร่องๆเนาะอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ตกใจหรือไม่ได้วิตกกังวลอะไรคือการพูดกับการเรียนรู้การมาปฏิบัติธรรมก็การเรียนรู้ฉะนั้นขอทุกเราจงตั้งใจ ตั้งสติอยู่ให้ได้อยู่วัดให้ได้ สร้างกุศลสร้างความดี นี่แหละจะเป็นแนวทางที่เราจะต้องเดินในภพภูมิต่อไปจะได้เกิดมาเจอกันในชาติต่อๆไปไม่ไปเกิดเป็นเขมรให้ถูกหลอก <laughs> เนาะก็ได้มาเจอพวกเราชาว อโศกด้วยกันนี่แหละทางเดียวเขาว่าอะไรทางนี้ทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่น ถ้านอกจากทางนี้แล้วไม่ใช่ทางมรรคมีองค์แปดถ้านอกจากทางนี้แล้วไม่ใช่ผิดทางหมดฉะนั้นพวกเราก็มาเนาะมาตั้งใจแล้วก็ มีความพยายามมีความเพียร อ่าประพฤติปฏิบัติตามคำพ่อครูสอนกันต่อๆไปอ่ะเจริญธรรมนะทุกคน